หกศูนย์ห้า ซี เอส อาร์ บางวันก็มาเย็นนะครับ หกโมงพอดีเลยนะครับ มาตอนที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับนะ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ บางวันก็มากลางคืนเลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง ซี เอส อาร์ เหมือนเดิม เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด หัวจาก ซี เอส อาร์ ที่เราเห็นเนี่ยจะมีห้า จะมีห้าหลักนะครับ ห้าตัวเลขนะครับนะ ส่วนหัวจักรอื่นๆเนี่ย ซี เอส อาร์ อีกรุ่นเนี่ยมีแค่สี่นะครับนะ มีหัวจักรคันนี้คันเดียวที่มีห้าหลักเลยนะฮะห้าตัวจะคล้ายๆกับ เค เอส วาย นะครับ แต่ต่างกับตรงเสียงนะครับนะ ที่เหมือน เค เอส วาย ก็คือตรงไฟนั่นแหละ จะเป็นสีขาวสีแดงเหมือนเหมือนกันมาตอนพระอาทิตย์ตกดินมันได้ภาพสวยอย่างนี้นี่เองปชสสองเจ็ดสามปิดท้าย